ปีนี้งานอิสราเอลรุ่นที่ 18 จะได้บินไปทำงานที่อิสราเอลจำนวนกี่คน จะได้บินแบบเหมารุ่นเลยไหม หมดรุ่นกันเลยไหม และสำหรับคนที่สมัครไม่ทัน รุ่นต่อไปรุ่นที่ 19 จะเปิดรับสมัครเมื่อไหร่ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันสนุกสนุกกันดูนะ ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ก็อย่างที่บอกนะ วันนี้เป็นคลิปที่ไม่จริงจังนะ เพราะคงไม่มีใครรู้หรอกว่าจะส่งรุ่นที่ 18 ได้จำนวนเท่าไหร่ภายในปีนี้นะครับ แล้วรุ่นต่อไปจะเปิดรับเมื่อไหร่นะครับ มันต้องเห็นตัวเลขสักพักหนึ่งนะครับ ต้องขอดูว่าเจ้าหน้าที่จะเรียกสัมภาษณ์ในแต่ละเดือนจำนวนมากน้อยขนาดไหน และมีการประกาศเที่ยวบินจำนวนมากไหมนะครับ ตอนนี้เราก็ได้แต่คาดเดานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ชวนมาคิดสนุกสนุกนะครับ โดยที่ช่องหน่อยทำภาพนี้ขึ้นมานะ แต่ตัวเลขบอกแล้วนะว่าเป็นเลขสมมุตินะครับ งดดราม่า เพราะถ้ามันไม่มีตัวเลขสมมุติขึ้นมาคลิปนี้ก็ไม่รู้จะคุยยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนสิ้นปีแล้วกันนะครับ ว่าภาพนี้มันจะใกล้เคียงขนาดไหนนะ ก็ขอเริ่มจากคนที่ผ่านการสมัครก่อนแล้วกันนะครับ ตัวเลขตัวนี้ช่องหน่อยเอามาจากการที่ได้เห็นภาพหลุดภาพหนึ่งนะครับ ซึ่งมีผู้สมัครทั้งหมด 21,000 กว่าคนนะครับดังนั้นช่องหน่อยก็เลยเดาว่าน่าจะมีคนผ่านสัก 20,000 นะครับ หรืออาจจะน้อยกว่านั้นอาจจะประมาณ 19,000 นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ เพราะว่าปีรุ่นที่ 17น่ะมันก็ถูกตัดไปไม่เยอะนะครับ ส่วนมากก็จะผ่านการสมัครจากจำนวนผู้สมัครนะ ทีนี้เรามาดูว่าผู้ที่ผ่านการสมัครจำนวน 20,000 คนน่ะจะต้องเข้าสู่ด่านต่อไปนะครับ ด่านสุ่มลำดับคิวไม่มีการคัดออกนะ บอกไว้แล้วนะว่าด่านสุ่มลำดับคิวไม่มีการคัดออกนะครับ ผ่านเท่าไหร่ก็ไปเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครยังหลงเชื่อมิจฉาชีพอยู่ก็หยุดเชื่อได้แล้วนะ เดี๋ยววันที่เขาสุ่มลำดับคิวคุณก็จะรู้เองนะครับ ว่าคุณโดนหลอกหรือเปล่านะครับ จากที่เพจ TC Thailand เนาะได้ประกาศให้ผู้สมัครที่ผ่านการสมัครทั้งหมดนะครับ ไปตรวจประวัติอาชญากรรมได้แล้วนะครับ คนที่ไปตรวจนะ ต้องผ่านประวัติอาชญากรรมเท่านั้นถึงจะเข้าสู่กระบวนการสัมภาษณ์ต่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นช่องหน่อยเดาเอาจากสถิติรุ่นเก่าๆนะครับ คาดว่าน่าจะหายไปประมาณ 2,000 คนนะครับ จากผู้สมัครที่ผ่านการสมัคร 20,000 คนก็จะเหลือผ่านนะครับ ในการตรวจประวัติ 18,000 คนนะครับ 18,000 คนนี้ก็จะเข้าสู่ด่านต่อไปนะครับ ด่านนี้จะเป็นด่านการสัมภาษณ์นะครับ การสัมภาษณ์งานนะครับ รุ่นที่ 18 คิดว่าเข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิมเยอะ ทั้งด่านการทดสอบสมรรถภาพร่างกาย แล้วก็ความรู้ที่คุณจะต้องมีมากขึ้นนะครับ ไหนจะเรื่องการอ่านออกเขียนได้อีก ซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะทดสอบยังไงนะ เบื้องต้นเนี่ยเข้มกว่ารุ่นที่ 17 แน่นอนนะครับ ขนาดรุ่นที่ 17 ก็ยังมีคนไม่ผ่านจำนวนมาก ดังนั้นช่อง Lungnoi เลยตีกลมๆไว้ว่าจากคนที่ผ่านการตรวจประวัติ 18,000 คนนะครับ ก็จะรอดออกมาเหลือแค่ 15,000 คนนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าเดาล้วนๆนะ ไม่มีหลักการอะไรมากมายนะครับ คนที่ผ่านการสัมภาษณ์ 15,000 คนนะครับ จะเข้าสู่ด่านต่อไปนะครับ ก็คือด่านการตรวจโรคหรือว่าตรวจสุขภาพนะครับ ถ้าเป็นภาษาทางการนะครับ ด่านนี้ก็ตกกันเยอะนะครับ หรือว่าไม่ผ่านกันเยอะนะครับ เนื่องจากช่วงหลังๆโรงพยาบาลตรวจค่อนข้างเข้มมากนะครับ ด้วยความที่เขาต้องรักษามาตรฐานโรงพยาบาลด้วยแหละ ช่อง Lungnoi เชื่อแบบนั้นนะ เขาก็เลยตรวจเข้มข้นมากขึ้นนะครับ รุ่นที่ 17 ก็มีคนไม่ผ่านจำนวนมาก ถ้าตีทั้งรุ่นน่ะคิดว่าน่าจะหายไปอีก 2,000 คนนะครับ ดังนั้นจากคนที่ผ่านการสัมภาษณ์ 15,000 คน ตัวเลขช่อง Lungnoi ก็เลยเดาเอาไว้ที่ 13,000 คนนะครับ ด่านที่จะคัดคนออกก็จะมีประมาณนี้แหละ ด่านตรวจประวัติ ด่านตรวจสุขภาพ ด่านการสัมภาษณ์นะครับ มี 3 ด่านเท่านั้นแหละ ที่มันจะไปคัดคนออกนะครับ เมื่อเราได้ตัวเลขกลมๆนะครับ จากผู้สมัคร 20,000 คนผ่านด่านทุกอย่างแล้วนะครับ เหลืออยู่แค่ 13,000 คนนะครับ จะบินภายในปี 2568 หมดไหมนะครับ เฮ้ยโควต้ามัน 13,000 นี่หมดเลยได้ไหม จริงๆ ถ้าคิดกันตลกตลกก็หมดเลยได้นะ แต่มันเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะ 2568 มันไม่ใช่รุ่นที่ 18 ที่จะได้บินไปอย่างเดียวนะครับ มันมีรุ่นที่ 17 บางส่วนนะครับ ก็คือส่วนท้ายๆของรุ่นที่ 17 มาด้วยนะครับ จากตัวเลขล่าสุดนะครับ เท่าที่เดานะ อันนี้ต้องบอกว่าเดาจากการติดตามทุกอย่างแล้วนะ คาดว่ารุ่นที่ 17 นะครับ หลงเหลือมาในปี 2568 ประมาณ 5,000 คน เพราะฉะนั้น 13,000 ลบ 5,000 นะครับ ก็จะเหลือประมาณ 8,000 สำหรับรุ่นที่ 18 นะครับ ที่จะได้บินภายในปี 2568 นี้ ดอกจันตัวใหญ่ๆนะ ถ้าโควต้าได้ 13,000 คนจริงนะ ถ้าเป็นโควต้าปีที่แล้วที่เขาบอกว่า 10,000 คน ตัวเลขก็ต้องลดลงมาอีกนะครับ จาก 8,000 ก็จะเหลือประมาณ 5,000 คนนะครับ ทีนี้เราสมมุติว่าเป็นตัวเลขโควต้า 13,000 คนไว้ก่อนนะครับ เพื่อความสบายใจ ดังนั้นที่เหลืออยู่อีกประมาณ 5,000 คนก็จะบินในปี 2569 จะเห็นได้ว่าเหมือนปีนี้เลยนะครับ ก็คือรุ่นพี่นะครับหลงเหลือมา 5,000 คน ปี 2569 ก็จะมีรุ่นพี่นะครับ รุ่นที่ 18 หลงเหลือมา 5,000 คนเหมือนกันนะครับ ดังนั้นสำหรับคนที่สมัครไม่ทันนะครับ แล้วรอสมัครรุ่นใหม่รุ่นต่อไปนะครับ จะเป็นรุ่นที่ 19 หรือว่ารุ่นที่ 20 ก็ว่ากันอีกทีนะ คือถ้าเป็นรุ่นที่ 20 แสดงว่ามีรุ่นผู้หญิงมาคั่นนะครับ ก็ไม่แน่นะครับ เท่าที่ดูแล้วผู้หญิงอาจจะรับสมัครประมาณกลางปีนี้ หรือว่าประมาณปลายปีนี้นะครับ เป็นไปได้ แต่ถ้าไม่มีก็น่าจะไปรับสมัครพร้อมกันในช่วงต้นปีหน้านะครับ จะเหมือนปีนี้เป๊ะเลย เพราะว่ามันมีรุ่นที่แล้วนะครับหลงเหลือมา 5,000 คนนะครับ ปี 2569 ก็จะมีรุ่นที่ 18 หลงเหลือมา 5,000 คนเหมือนกัน เป็นตัวเลขโดยประมาณนะครับ โอเค วันนี้เป็นคลิปสนุกๆนะครับ วิเคราะห์กันสนุกๆ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เดี๋ยวดูแล้วกันนะครับ <laughs> ว่าช่วงปลายปีนี้นะครับ จะแม่นไม่แม่นนะครับ ของอย่างนี้มันต้องใช้ระยะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับ ก็ขออวยพรให้ผู้สมัครรุ่นที่ 18 ที่กำลังหวังจะไปทำงานที่อิสราเอลนะครับ ผ่านทุกๆด่านที่เจ้าหน้าที่เขาจะคัดคนออกนะครับ หวังว่าท่านคงจะไม่มีอุปสรรคอะไรนะครับ แล้วก็ได้ไปทำงานที่อิสราเอลภายในเร็ววันอย่างที่ท่านตั้งใจไว้นะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ